ความเดิมในตอนที่แล้ว หลังจากที่แคสเซียนได้ทำการฆ่ารปภ.ของบริษัทยักษ์ใหญ่อย่างพีมอทำให้เขานั้นถูกตามล่าตัว ทหารพีมอจะต้องตามหาว่าใครที่เป็นคนลงมือฆ่าคนของพวกเขาทำให้แคสเซียนจะต้องหาทางหลบซ่อนตัวจากการจับกุมในครั้งนี้ สวัสดีครับ วันนี้ทุกคนจะได้ฟังสรุปเนื้อเรื่องซีรีส์ original จากทาง Disney Plus อย่าง ANDOR ใน EP ที่ 2 กันแล้วนะครับ ถ้าทุกคนชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินด้วยนะครับ และถ้าพร้อมกันแล้วไปรับชมกันได้เลยครับ ภาพเหตุการณ์ในอดีตกลุ่มชนเผ่าแคนารีได้ออกสำรวจบริเวณที่ยานอวกาศได้ตกลงมา ในการเดินทางในครั้งนี้ก็มีแต่พวกเด็กๆครับ แคสเซียนก็ได้ร่วมเดินทางไปด้วย จนกระทั่งแคสเซียนครับได้พบเข้ากับการขุดเหมืองของพวกอิมพีเรียล ตัดภาพมาที่ปัจจุบันที่ดาวเฟอริก เสียงระฆังได้ดังขึ้น สัญญาณของการสิ้นสุดวัน ทางด้านของบิ๊กเธอกำลังจะปิดร้าน แต่ทว่าในตอนนั้นเธอก็ได้เห็นข้อความบางอย่างที่ส่งมาจากพรีมอร์ก่อนที่ทิมจะเข้ามาชวนให้เธอนั้นไปดินเนอร์กับเขา บิ๊กจึงปฏิเสธ เพราะว่าเมื่อกี้เธอเพิ่งเห็นอะไรบางอย่างจากพรีมอร์ เธอจะต้องไปสะสางธุระของเธอ บิ๊กจึงขอเลื่อนนัดไปยังวันถัดไป หลังจากนั้นครับทีมก็ได้พบว่ามันก็มีข้อความที่ส่งมาจากพรีมอร์สารในการจับตัวชายที่มาจากแคนารี แคสเซียนครับกลับมายังบ้านของยายแก่ที่มีชื่อว่ามาว่าหญิงที่รับเลี้ยงแคสเซียนเอาไว้ ก่อนที่มาว่าจะบอกให้บีแจ้งข่าวเกี่ยวกับการตามหาชายที่มาจากแคนารี เพราะว่าในตอนนี้พรีมอร์ต้องการชายแคนารีที่กบดานอยู่ที่ดาวเฟอริก ซึ่งก็มีแค่ยายแก่เท่านั้นที่ทราบว่าแคสเซียนนั้นมาจากแคนารี เธอจึงถามว่าแล้วมีใครอีกที่รู้ว่านายเกิดที่แคนารี เพราะว่าเธอนั้นได้แจ้งกับหน่วยงานต่างๆว่าแคสเซียนนั้นมาจากเฟส ก่อนที่บีจะแจ้งว่าในตอนนี้บิ๊กกำลังตามหาคุณอยู่ทำให้แคสเซียนรู้ว่าในตอนที่เขาไปตามหาน้องสาวนั้น ข้อมูลของเขาที่บอกกับพนักงานเสิร์ฟจะต้องรั่วไหลแน่ๆ แคสเซียนได้นัดพบกับบิ๊ก ตอนนี้แคสเซียนต้องการจะขายของของเขาให้กับบิ๊กเลย เพราะว่าแคสเซียนจะต้องหนีไปจากที่นี่แล้ว ตอนนี้แคสเซียนมีเวลาไม่มากในการหลบหนี หลังจากข้อความที่ประกาศจับชายที่มาจากแคนารีได้ส่งไปทั่วทั้งดาว ระหว่างที่ทั้งสองคุยกันอยู่นั้น ทีมก็แอบตามทั้งสองมา เมื่อเห็นว่าแคสเซียนนั้นวนเวียนอยู่กับบิ๊ก ทีมครับจึงหาทางกำจัดแคสเซียนให้ออกไปจากชีวิตของบิ๊ก เขาได้ทำการแจ้งกลับไปที่พีมอว่าในตอนนี้เขาได้พบกับคนที่พรีมอต้องการตัวแล้ว พร้อมกับส่งข้อมูลไปบอกว่าแคสเซียนนี่แหละที่เป็นคนที่พรีมอต้องการ เมื่อทหารได้รับข้อมูลแล้ว เขาจึงนำเรื่องนี้แจ้งให้กับสารวัตรคารได้ทราบ ในคืนนั้นเองหลังจากที่บิ๊กได้ไปพบกับแคสเซียนแล้วเธอได้มาหาทิมที่ห้องพักของเขาก่อนที่เธอจะตกลงปรงใจที่จะค้างคืนกับทิม ทางด้านของพรีมอร์จ่าเลนัสมอสได้เดินทางมาพบกับสารวัตรคานในตอนนี้คานต้องการจะจับตัวแคสเซียนแต่ทว่าเขาไม่ชำนาญในการออกภาคสนามเขาจึงสั่งการให้จ่าเลนัสเป็นคนคุมทหารออกจับแคสเซียน ทางด้านของแคสเซียนเขาได้กลับมายังที่พักของเขาเพื่อจะนำของของเขาติดตัวไปด้วยในตอนนี้เหลือเวลาอีกไม่มากแล้วที่ดาวเฟอริกในตอนนี้เสียงระฆังได้ดังขึ้นอีกครั้งสัญญาณในการเริ่มวันใหม่ได้ดังขึ้น ในขณะที่บิ๊กตื่นขึ้นมาเธอก็พบว่าในตอนนี้ทีมกำลังนั่งคิดบางอย่างอยู่เธอจึงขอให้ทีมเปิดร้านให้กับเธอก่อนเพราะว่าในเช้านี้เธอมีธุระที่จะต้องไปจัดการก่อน ทางด้านของแคสเซียนในตอนนี้เขาพยายามหาเงินที่จะสามารถนำพาให้เขาออกไปจากดาวเฟอริกได้ ในระหว่างที่มาว่ากำลังตามหาตัวบีเธอพบว่าในห้องของแคสเซียนนั้นมีอาวุธของชาวแคนารีอยู่ด้วยซึ่งแคสเซียนก็ได้เก็บมันเอาไว้ ภาพได้ตัดมาที่เหตุการณ์ในอดีตเด็กๆชนเผ่าแคนารีนั้นได้เดินทางมาถึงยังสถานที่ที่ยานอวกาศตกลงมาก่อนที่หัวหน้ากลุ่มจะเข้าไปสำรวจบริเวณยานจนกระทั่งนักบินของยานนั้นได้ฟื้นขึ้นมาก่อนที่จะทำการยิงหัวหน้ากลุ่มสำรวจ นักบินอวกาศครับพยายามยิงพวกชนเผ่าที่เข้ามาใกล้ยานของเขาก่อนที่พวกชนเผ่าแคนารีนั้นจะทำการเป่าลูกดอกจัดการกับนักบินได้สำเร็จพวกเขาพยายามแบกร่างของหัวหน้ากลับไปยังชนเผ่าเว้นแต่แคสเซียนครับ ภาพตัดมาที่เหตุการณ์ปัจจุบันในตอนนี้แคสเซียนนั้นได้ทำการติดต่อกับสถานที่ยานอวกาศของเฟอริกที่นั่นมีซานคอยดูแลอยู่ก่อนที่ซานจะแจ้งว่าในตอนนี้มีหมายจับชายจากแคนารีแคสเซียนจึงตีมือถามไปว่าแคนารีคืออะไรซานจึงหาข้อมูลจนทราบว่าแคนารีนั้นคือดาวร้างที่มีสารพิษตกค้างอยู่ แคสเซียนจึงบอกว่าในตอนนี้เขาต้องการที่จะไปฮัตซาก่อนที่จะยอมจ่ายเงินราคาแพงเพื่อที่จะเดินทางออกไปจากดาวดวงนี้ ทางด้านของพลีมอร์ตอนนี้พวกเขานั้นได้รูปพรรณสันฐานของแคสเซียนแล้ว โดยในครั้งนี้จ่าเลนัสก็ได้นำกำลังทหารมากับเขา12นายก่อนที่สารวัตรคานจะขึ้นมาปลุกใจแต่ทว่าบรรยากาศก็เงียบสงัด ทางด้านของชายแก่ลูเทนในตอนนี้เขาได้เดินทางมาถึงยังดาวเฟอริกเพื่อที่มารับซื้อของที่ได้นัดกับลูกค้าเอาไว้ ทางด้านของแคสเซียนในตอนนี้เขานั้นจะต้องนำของของเขาไปขายให้กับพ่อค้าที่เดินทางมารับซื้อของเพื่อที่จะนำเงินหนีไปจากที่นี่ เรื่องราวในตอนที่2ก็ได้จบเอาไว้เพียงเท่านี้ ท่านผู้ชมท่านใดชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจเอาไว้ด้วยนะครับ